สวัสดีครับ อยู่กับรักบ้านนะครับในช่วงพ่อบ้านสายช่างนะครับ วันนี้ก็สั่งซื้ออุปกรณ์นะครับ เป็นเครื่องมือช่าง จาก Shopee มานะครับ ซึ่งสั่งมาหลายชิ้นด้วยกันนะครับ สั่งมาทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ราคาเนี่ยทั้งหมดนะครับไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ทางผมเนี่ยสั่งอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้จริงๆก็คืออยากจะบอกว่าเครื่องมือช่างตอนนี้นะครับ เราซื้อมาเพื่อ มาใช้ในบ้านนะครับ ในการดูแลและบำรุงรักษาบ้านนะครับ จริงๆเครื่องมือตอนนี้ก็มีความสำคัญนะครับ และก็ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทาง พ่อบ้านสายช่างของเราเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาก็เป็นสินค้าราคาไม่แพงนะครับ ซื้อมา 6 ชิ้นเนี่ย ราคาไม่ถึง 1,000 นะครับ ประมาณ 900 บาท รวมส่ง 1,010 กว่าบาทเนี่ยแหละครับ และเป็นเครื่องมือที่ ใช้ในบ้านแล้วก็มีความสำคัญมากๆครับ นี่ พอเปิดกล่องมาชิ้นแรกนะครับ นี่ก็เป็นสินค้าจากทางด้าน PUMPKIN นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมสั่งอะไรมานะครับ พอดีกล่องเลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับ นี่ ชิ้นแรกเนี่ยผมสั่งหน้ากากเชื่อมมานะครับ เพราะว่าผมมีตู้เชื่อมอยู่ มันเป็นงาน DIY แล้วก็มางานทำ บำรุงรักษาในบ้านนะครับ จะเชื่อมเหล็กทำชั้นโต๊ะต่างๆนะครับ เรามีเครื่องเชื่อมแล้วเราก็ต้องมีหน้ากากนะครับ ซึ่งตัวผมเองอ่ะมีแค่แว่น อัตโนมัตินะครับ เป็นวัดแสงแล้วก็ปิดแสงอัตโนมัติ แต่ยังไม่มีหน้ากากครับ มันมีสะเก็ดไฟนะครับ หรือว่าแสง UV นะครับที่ออกจากการเชื่อมเนี่ยมาเข้าหน้าทำให้หน้าลอก แล้วก็แสบได้ ถ้าเป็นสะเก็ดไฟก็หน้าไหม้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าจาก PUMPKIN นะครับ เป็นหน้ากาก เป็นรุ่น PTT นะครับขีด WH90A นะครับ 17901 นะครับ เป็นรหัสของเขานะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ถูกมากๆนะครับ ก็เหมาะกับใช้ ในบ้านนะครับของเราเองเนี่ยเราไม่ได้ ใช้ทุกวันเหมือนช่างมืออาชีพที่เขาใช้กันนะครับ เราใช้แค่ จำเป็นแต่ใช้ทุกวันนะครับ ก็ไม่พังนะครับ สินค้าจาก PUMPKIN เนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะครับ ผมสั่งมาหลายตัวแล้วนะครับ แต่ไม่ได้สั่งหน้ากาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่านะครับ โดยหน้ากากนะครับ หน้ากากชิ้นนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 469 บาทนะครับ 469 บาทชิ้นแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวตัวเต็มนะครับ แล้วก็การใช้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นชิ้นที่1นะครับ หน้ากาก เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่2กันดีกว่าครับ ชิ้นที่2ก็สำคัญนะครับ นี่ เป็นสินค้าจากโซโลนะครับ เป็นกรรไกรตัดท่อ PVC ท่อน้ำหรือว่าจะติดตัดท่อสายไฟก็ได้นะครับ แต่หลักๆเนี่ยผมก็จะให้ตัดน้ำตัดท่อน้ำนะครับ ตัดต่อต่างๆเนี่ย แล้วก็ท่อไฟที่เดินสายไฟในบ้านนะครับ ก็สินค้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 139 บาทเท่านั้นนะครับ ก็วัสดุจากโซโลเชื่อถือได้นะครับ นี่ครับ PVC Pipe Cutting นะครับ เป็นรุ่น No A5542 นะครับ ราคา 139 บาทนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ในช่วงพ่อบ้านสายช่างนะครับ จากช่องรักบ้านนะครับ อันนี้ชิ้นที่2นะครับ เดี๋ยวดูชิ้นที่3กัน นี่ครับ ชิ้นที่3เป็นอุปกรณ์นะครับ เป็น เขามีชื่อว่า เลื่อยกิ่งไม้นะครับ จากแบรนด์ INGCO นะครับ มีขนาด 7 นิ้วนะครับ นี่ นะครับ ชิ้นนี้มีราคาอยู่ที่ 160 บาทนะครับ สามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวเราดูรีวิวตัวเต็มเนี่ยในคลิปถัดไปนะครับ เรามาแกะกล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้ 160 บาทนะครับ เอาไว้ใช้กิ่งไม้ตัดกิ่งในบ้านนะครับ เป็นกิ่งไม้ ตัดแต่งสวนต่างๆนะครับ ไว้ใช้ได้ดีนะครับ ถูกมากๆนะครับ107 นิ้วเนี่ย 160 บาท ชิ้นต่อไปนะครับ นี่ ชิ้นนี้เป็นคีมปากนกแก้วนะครับ เป็นจากแบรนด์ นะครับ แบรนด์ PUMPKIN เหมือนกันนะครับ ผมซื้อแบรนด์ PUMPKIN มาหลายตัวแล้ว นะครับ สินค้าของค่อนข้างที่มีราคาถูกนะครับ วัสดุคุณภาพดี เหมาะกับงาน DIY ในครัวเรือนมากๆนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ชิ้นนี้มีราคาถูกมากๆนะครับ เพียงแค่ 48 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถตัดลวดมัดลวดได้นะครับ เวลาเราต้องการใช้ลวดรัดท่อรัดสายหรือว่ารัดอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านนะครับ ถูกมากๆนะครับ ราคาแค่ 48 บาทนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับ ชิ้นถัดไปตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นเหล็กนำศูนย์หรือว่าเหล็กส่งเหล็กย้ำศูนย์ต่างๆนะครับ จากแบรนด์ PUMPKIN นะครับ วัสดุเหล็กเนี่ยทำจาก CRV มีความแข็งมากๆนะครับ นี่ครับ อันเนี้ยความตั้งใจหลักๆของผมเลยก็คือ จะเอาไว้ใช้ นำศูนย์นะครับเวลาเราเจาะ เหล็กหรือว่าเจาะปูนนะครับเช่นจะเจาะพุกนะครับใช้สว่านเนี่ย เจาะปูนเพื่อจะทำชั้นลอยต่างๆนะครับหรือว่ายึดกรอบรูปเนี่ย ถ้าเราตอกนำก่อนแล้วก็สว่านตามเนี่ยศูนย์มันจะตรงนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งมีราคาอยู่แค่33 บาทเท่านั้นนะครับเหล็กเป็น CRV นะครับมีความแข็งนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ จากแบรนด์ INGCO เช่นกันนะครับ นี่ อันนี้คือถุงมือนะครับเดี๋ยวจะมาลองรีวิวกันนะครับในคลิปต่างหากนะครับ คือตัวนี้เป็นถุงมือที่ จากแบรนด์ INGCO นะครับมีราคาอยู่ที่96 บาทนะครับเคลือบสาร PU นะครับด้านหน้าฝ่ามือเนี่ย ก็คือกันบาดกันคัตเตอร์บาดเวลาเราจับแล้วกำลังตัดอะไรนะครับที่แข็งๆนะครับด้านหน้าเนี่ย จะเคลือบสาร PU นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้คัตเตอร์กรีดกันดูนะครับตอนที่ รีวิวฉบับเต็มสามารถติดตามได้นะครับเดี๋ยวรีวิวฉบับเต็มนะครับ ตอนนี้ก็ นี่คือแบรนด์นี่คือสินค้าที่ผมซื้อมาทั้งหมดด้วยราคา 962 บาทนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็ใกล้จะวันที่10 เดือน 10 แล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการเครื่องมือช่างต่างๆตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าใครได้อย่างอื่นอีกนะครับก็สามารถกดผ่านลิงก์ผมไปได้ที่ เครื่องมืออื่นๆได้อีกนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย วันนี้เราก็มาแนะนำแกะกล่องกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวดูคลิปรีวิวฉบับเต็มได้ทั้งหน้ากากนะครับ ตัวคัตติ้งตัวเลื่อยนะครับตัวถุงมือเหล็กส่งต่างๆว่าผมจะใช้ยังไงในการดูแลรักษาบ้านในช่วงพ่อบ้านสายช่างกันนะครับ แต่วันนี้ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ